ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับผม นะครับ นะวันนี้ก็มา ตาม ท้องไร่ท้องนานะครับดูข้าวดูน้ำนะครับ อ่ะตามปกติของควานโก้นะครับผม อ่ารอบกลางวันก็จะมาดู ข้าวนะครับมาดูข้าวมาแซมข้าวนะครับ ส่วนรอบเย็นก็จะกลับไปไล่เหมือนเดิมนะครับผมนะครับต้องแบ่งเวลาแล้ว นะครับข้าวก็ปล่อยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้อง อ่าดูแล อย่างดีนะครับเพราะว่ากลัว กลัวจะมีหนอนมีอะไรลงนะครับต้องดูตลอดนะครับ นะมันได้ขึ้นมาสวยแล้ว นะครับแดดก็ดีนะครับ แตกกอดีอยู่นะครับผม อ่าตอนนี้น้ำก็ น่าจะพอนะครับ ช่วงนี้เราก็จะปล่อยให้แห้งไปก่อนนะครับเดือนที่สองนะครับ อ่าแล้วก็ พอเดือนที่สามเราก็จะเอาน้ำเข้าอีกนะครับหนึ่งรอบนะครับทีนี้ก็ปล่อย นะครับผม วันนี้หลังจาก นี้ก็มา อ่าทานอาหาร กันนะครับบ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อาหารเที่ยงก็ไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นอาหารบ่ายโมง
แล้วเที่ยงตั้งขึ้นตั้งแต่แม่มาแล้ว
นะครับ อันนี้ก็คือบ่อนะครับที่เรากักน้ำเอาไว้นะครับนะเป็น ถ้าไม่พอยังไงก็ต้องเอาน้ำตัวนี้ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็น รอบสุดท้ายนะครับ ส่วนบ่อข้างในนั่นก็เริ่มลดลงไปแล้วนะครับบ่อใหญ่นะครับ เอาวันนี้มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะเราหาได้ ใน อาหารเที่ยงของเราวันนี้นะครับ นะครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋ามากินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวมื้อเที่ยงนะคะ กับ อีปลาคอปลาขิปลาคอหน่อยปลาเคียว
นี่นะครับ
ปลาคอปลาดุกหน่อย จับมาจากหน้า
เราก็หาได้ หาได้แค่นี้นะครับ
อืม
กินแค่สอง สองคนก็อิ่มแล้วนะครับนะมีปลาร้ามีอะไรก็กินไปนะครับผม ส่วนปลาช่อนนี้ก็ไปจับได้ที่เขาสูบบ่อแล้วนะครับก็ไปจับได้มา หนึ่งตัว
ปลาที่แม่ควานไปจับปลา
นี่ นี่แม่ควานก็ไปจับมานะครับ นี่นะครับ ก็มีผลไม้ <laughs> นะครับนี่มีผลไม้ด้วยนะครับนะนี่ นะครับมีพุทรามีส้ม นี่นะครับ
พักกระเดา
เย็นนี้เราก็จะกิน นะครับ นี่สะเดา
ดึงออกมา
สะเดากำลังจะออกนะครับ
นี่นะคะแม่ควานไปเก็บมาเนี่ยสะเดา
นี่ครับเย็นนี้เราก็จะทำน้ำพริก นะครับน้ำพริกกินกัน กินตาม มีตามเกิดนะครับ
มีเอาอะไรเราก็กินอันนั้นแหละค่ะเพราะว่าเรา
นี่ นะครับ หาได้ เราไม่มี
กินง่ายๆ
นะครับผม ครับยังไงเดี๋ยวมาทานข้าวเที่ยงกันนะครับคุณแม่จ๋า ครับผมสุกแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับทานข้าวเที่ยงกันเด้อนะครับ
อร่อยมากเลยแม่แม่จ๋ามาทานข้าวด้วยกันค่ะ กับจีปลานะคะ
นี่นะครับ
อร่อยมากเลย สุดยอด ไอ้จังเลยเนี่ยไก่ดำ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผม
สวยเนี่ย
นี่ก็นะ อา <laughs> หารเย็นนะครับนะของ ปันโก้นะครับนะครอบครัว สี่ห่อครับวันนี้
คนละห่อ
นะครับใส่ไข่นิดหน่อยมีผักด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
กินให้ประหยัดที่สุดนะครับเพื่อจะได้เซฟคะแนนนะครับอ่าไปซื้อ อ่าหญ้าถมที่นะครับ ถมที่บ้างซื้อหญ้าบ้างนะครับผมนะครับก็กิน พออยู่ได้นะครับ
อร่อยนะเนี่ย
อันนี้เราไม่มีจริงๆนะครับผม
เห็นไหม
นะครับ นี่
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวแม่ควางก็จะต้มมาม่ากินนะครับ วันนี้
อร่อยอ่ะ
นะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคุณแม่จ๋าอาหารเย็น ของควานโก้นะครับกับครอบครัวนะครับ สี่คนนะครับสี่คนนะครับผม นะครับวันนี้เราก็กินให้อิ่มนะครับพออยู่ได้
อ่ะ ดูของน้องยิง
นะครับ
อ่ะน้องยิงกินกับอะไรวันนี้
น้องยิงนะครับนี่น้องยิงนะครับอ่ะบอกแม่หน่อย
วันนี้นะคะ ตอนคืนนะคะ เราก็กินต้มมาม่าเป็นอาหาร อาหารเย็นของเรานะคะ ของของน้องอิงอิงก็จะเป็น อาน้ำข้นนะคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
นี่นะครับ
นี่ควานโก้ก็ต้องใส่ข้าวด้วยถึงจะอิ่ม
ต้องใส่ข้าวด้วยนะครับผมนะครับต้องใส่ข้าวเติมข้าวเข้ามานะครับ เพราะว่ามาม่าหนึ่งห่อใส่ไข่แล้วก็ใส่ข้าวอีกนะครับ อ่า นี่นะครับเหมือนคนจีนนะครับกินตะเกียบด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาทานอาหารเย็นกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ อ่าน้องเรื่องเรือของเราก็กับคุณยายก็ได้กินเฉพาะหญ้านะครับมา เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมนะครับเพราะว่าสับปะรดก็คงจะหมดแล้วนะครับนะตามออเดอร์ของเขานะครับน่าจะหมดแล้ว นะครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับได้กิน ให้กินพอเป็นพิธีครับครั้งละกอครั้งละต้นสองต้นแล้วก็เซมด้วยหญ้านะครับ หญ้าของเราก็ไปซื้อมานะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับ ควานโก้ก็ว่าจะ ส่งข่าวแม่ๆแล้วนะครับเรื่องอนุเคราะห์เรื่อง ต้นสับปะรดนะครับควานโก้จะลงพัทยานะครับผมจะลงไปที่พัทยานะครับ เพื่อไปดู ไปส่งน้องจักรนะครับไปส่งน้องจักรให้ไปเรียนนะครับไปเรียนที่พัทยานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะถ้าพอได้สับปะรด สักหนึ่งเที่ยวใหญ่นะครับเราก็จะ ให้รถเขาขนขึ้นมาให้นะครับแต่ถ้าไม่ได้นะครับถ้าไม่มีคะแนนจากแม่ๆเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เราก็จะใส่มาพอได้กินนะครับก็ใส่รถคันขาวๆนั่นแหละครับผม นะครับมานะครับพอได้กินนะครับเพราะว่ามันระยะทางไกลนะครับหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลนะครับผม นะครับ อ่าอันนี้ก็กินหญ้า ไปก่อนนะครับกินหญ้าไปก่อนนะครับผมเนาะ นะครับยังไงคุณแม่ถ้าเห็นแล้วนะครับเกิดความเมตตาอยากช่วยเหลือน้องรุ่งเรืองกับครอบครัวนะครับ อ่าก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีสับปะรดสักต้นเลยนะครับนะได้กินเฉพาะหญ้านะครับผม นะครับ เอาเรื่องสวัสดีคุณแม่หน่อยลูก สวัสดีหน่อยค่ะ บอกคุณแม่หน่อยขอสับปะรดหน่อยจ้าคุณแม่จ๋า นี่นะครับ หนูกินหญ้า มาสี่ห้าวันแล้วนะครับเนาะ ครับผมไงก็ฝากนะครับแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีเมตตาอยากช่วยเหลือ นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวควานโก้ก็จะปักหมุดเอาไว้นะครับผม นะครับก็ขอกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ